สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะวันนี้แม่หมอกสิมาดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันพฤหัสในเดือนกันยายน 2563 นะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้นำแน่ค่ะ มาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตาก็ได้2ดาบกับ9เหรียญช่วงนี้เจ้าชะตาสิเฮ็ดหยังก็ เกิดความลังเลนะคะ บ่ค่อยกล้าตัดสินใจ หรือ อีกอย่างหนึ่งนะคะช่วงนี้ เจ้าชะตาก็ ค่อนข้างดวงดีมีเงินนะคะมีเงินเข้ามาหรือบางเทื่ออาจจะมีเรื่องที่สูญเสียแล้วก็เศร้าใจเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้า สิเฮ็ดกิจการก็ควรสิเป็น เกี่ยวกับ ร้าน เกี่ยวกับอะไรเนาะค่ะพวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะคะ พวกคอมพิวเตอร์อิหยังประมาณนี้นะคะ ต่อไปในด้านการงานเนาะค่ะ การงานนี่ก็ได้7เหรียญกับ1ถ้วยนะคะ การงานก็ดีนะคะมีความสมหวัง ในสิ่งที่คาดหวังนะคะ มีเงินใช้บ่ขาดมือแล้วก็ งานที่เริ่มต้นใหม่ก็สิได้ผล ตอบแทนที่งดงามนะคะ เป็นที่น่าชื่นใจเนาะค่ะการเงิน เด็ดๆนะคะช่วงนี้นะคะ การเงินนี่ก็ สิ คือคล้ายๆกับว่าสิบ่งอกเงยแต่ว่าก็พยายามนะคะเจ้าชะตาก็ให้พยายาม อย่าสู่ ทุ่มในการลงทุนหลายนะคะเพราะว่าการต่อสู้ ก็ยังต้อง ลำบากอยู่ บ่ว่าด้านค้าขายหรือด้านอิหยังก็แล้วแต่นะคะ สถานการณ์ในด้านการเงินบ่ค่อยดีนะคะคือหมายความว่าบ่มีถ้าเป็นการค้าก็ หมายถึงว่าบ่มีผลกำไรเนาะค่ะ เป็นทรงตัวอยู่นะคะ เรื่องโชคลาภนะคะในด้านการเงินนี่บ่มีโชคลาภในการเสี่ยงนะคะ ต่อไป ความรักนะคะ ความรักก็ได้ไพ่การเปลี่ยนแปลงกับ1เหรียญก็หมายความว่าช่วงนี้นะคะ สิมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ คนที่เคย สนใจเขามีใจให้เขานี่ก็ เขาก็สิ ตอบรับนะคะตอบ คือมีใจให้เรานะคะ หรือคนที่มีปัญหากับคนรักนี่เฮา ก็สิสามารถปรับความเข้าใจให้เขาได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะอาจสิได้ ของมีค่าจากคนรักนะคะ เข้ามานะคะ มีความสุขใจสดชื่นใจนะคะ ในด้านความรักนี่ก็ถือว่า คนเกิดวันพฤหัสในเดือนกันยายนนี่ก็รู้สึกว่าความด้านความรักก็สิดีกว่าหมู่เนาะค่ะ ต่อไปสรุปก็ได้ ควีนถ้วยกับ ผู้วิเศษ The Magician นะคะก็ช่วงนี้ก็ ชาว คนเกิดวันพฤหัสในเดือนกันยายนรู้สึกว่าไปเรื่อยๆเนาะค่ะ บ่ได้ลำบากอิหยังนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้ คนเกิดวันพฤหัสนะคะในเดือน กันยายนนี้ไปทำบุญนำค่ะเพื่อเสริมดวงชะตาเนาะค่ะเสริมดวงชะตาในเรื่อง การเงินนะคะการเงินแล้วก็ สุขภาพเรานี่ล่ะนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะควีนถ้วยก็หมายถึงว่ามีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ คือบ่เดือดร้อนอยู่ ซื่อๆหรือบ่ต้องทำงานก็สามารถมีรายได้เข้ามานะคะ คล้ายๆกับว่า ช่วงนี้นะคะ สิได้รับ หลังจากที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็สิมีปัญหา หลายๆเรื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรืออิหยังนี่แต่ว่า ช่วงต่อมา ไปปลายเดือนนี่ก็สิมีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องได้รับการส่งเสริมจากคนใกล้ชิดนะคะ และก็ความ สามารถในการทำงานก็สิโดดเด่นนะคะเป็นที่ ถูกตาต้องใจเจ้านายนะคะเจ้านายมองเห็นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะสวัสดีค่ะ